สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโล รุ่นเจริญพรนำฤกษ์จัดสร้างโดยป้อมสกลนคร ถือว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอีกรุ่นหนึ่งที่จำนวนสร้างน้อยมากๆ การจัดสร้างมีทั้งหมด10รายการ วันนี้ผมได้มา2กล่องนะครับ เป็นรายการลำดับที่7เนื้อทองทิพย์กาไหลทองลงยาสีแดง กว่าจะได้มาจองยากมากๆนะครับ แล้วก็รับพระกันเมื่อวันที่6เมษายน 2565 รับพระมาราคาก็บวกทุกรายการเลยนะครับ ท่านที่จองได้ก็โชคดีมากๆ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเนื้อล่างๆวันนี้รายการที่7เนื้อทองทิพย์กาไหลทองลงยาสีแดงเนี่ย มาดูกันว่าผมจะได้หมายเลขอะไรนะครับ แกะกล่องกันเลยครับ เราจะได้เห็นความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ จำนวนสร้างน้อยมากๆนะฮะ รายการนี้ก็สร้างเพียง 99 เหรียญเท่านั้นครับ ฉะนั้นหมายเลขที่จะได้ ก็จะต้อง1ถึง99 เท่านั้นเองครับ มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะได้หมายเลขอะไรกัน โหเห็นข้างหลังก็สวยงามแล้วนะครับสวยงามมากๆเลย เนื้อทองทิพย์ กาไหลทองลงยาสีแดงนะครับนี่ด้านหลังเห็นหมายเลขแล้วนะครับ เหรียญนี้หมายเลข29นะครับ ต่อโค้ดนำฤกษ์หมายเลข29ด้านล่างทองครับ แล้วก็มีโค้ด9รอบเหรียญเลยนะครับ โค้ดเลข9 9ตัวรอบเหรียญครับ เห็นแค่ข้างหลังก็สวยงามแล้วครับ ด้านหลังรอยจาน เต็มๆเลยนะครับเป็นหลังเรียบครับ มาชมด้านหน้ากันนะครับเหรียญแรกผมได้หมายเลข29แล้ว โห พลิกมาด้านหน้าสวยงามมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตไม่แกะซีลนะครับ เนื้อทองทิพย์กาไหลทองลงยาสีแดง ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ชมกันใกล้ๆ เดี๋ยวแกะอีกหนึ่งกล่องนะครับ กล่องที่สอง เป็นพระใหม่ที่ ร้อนแรงครับรูปแบบสวยงาม แล้วก็เป็นพระอนาคตเลยนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนี่ สำหรับท่านที่เก็บรุ่นแรกๆไว้เนี่ยถือว่าโอ้โหมีความโชคดีมากเนื้อทองแดงราคาขยับขึ้นไป 3-4 พัน ถึง 5,000 แล้วนะครับ ส่วนรุ่นหลังๆที่สร้างมายอดจองส่วนใหญ่ก็หมดนะครับ เหรียญที่สอง มาลุ้นกันนะครับว่าได้หมายเลขอะไร70นะครับหมายเลข70ชัดๆครับหมายเลข70ครับ เป็นหลังเรียบ จานเต็มๆนะครับ สวยงามมากๆวันนี้ได้มาทั้งหมด2เหรียญ เป็นเนื้อล่างๆเนื้อทองทิพย์กะไหลทองลงยาสีแดง ตอกโค้ด9รอบนะครับตอกโค้ด9รอบด้านหลังแล้วด้านหลังมีรอยจานนะครับหลังเรียบมีรอยจานเน้นๆจานเต็มๆสำหรับวันนี้ก็พาผู้ชมมาแกะกล่องเหรียญใหม่นะครับเหรียญเพิ่งออกเมื่อวันที่6เมษายน2565นี้เองนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลรุ่นเจริญพรนำฤกษ์จัดสร้างโดยป้อมสกลนครนะครับรูปแบบสวยงามแล้วก็ราคาน่าจะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพระเครื่องให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ